ครั้งนี้นะคะเราวนประทักษิณนะคะ ปกติเราผ่านทางหน้า วันนี้เราผ่านทางด้านหลังนะคะ ของมูลคันธกุฎีนี่ค่ะ เราจะเห็นแล้วด้านหลังนะคะ แล้วก็สิ่งที่สลักหักพังเก่าก่อนนั้น ยังคงรุ่งเรืองอยู่ในใจของบุคคลที่ได้สร้างกุศลเอาไว้ ซึ่งท่านเหล่านั้นเนี่ยได้ไปสู่สวรรค์กันแล้วนะคะ โดยเฉพาะนันทิยะเศรษฐีนะคะ ก็สมกับที่เทพธิดารอคอยนะคะ นี่ค่ะนะคะ หลงเหลืออยู่อย่างนี้นะคะ จะเห็นร่องรอยที่ประณีตที่ได้สร้างเอาไว้ สถานที่ตรงนี้ทั้งหมดนะคะ เป็นที่อยู่ของภิกษุภายหลังการที่พระองค์มาแสดงธรรมแล้ว และพระองค์เสด็จจากไปนะคะ ก็จะมีสถานที่ของภิกษุมาอยู่ในบริเวณนี้เยอะมากค่ะนะคะนี่ค่ะทำเป็นกองหินกองหินเอาไว้ค่ะ แต่สิ่งเหล่านี้นั้นคือร่องรอยของปัญญาของบุคคลที่หลังการตรัสรู้แล้วนะคะ ของภิกษุปัญจวัคคีย์ซึ่งได้จากไปสู่ที่ต่างๆที่พระองค์บอกว่าขอให้เธอทั้งหลายเป็นไงคะ เป็นทูตแห่งพระธรรมใช่ไหมคะ แล้วก็ไปในแต่ละที่เพียงหนึ่งองค์ทำไมไปหนึ่งองค์ เพราะในขณะนั้นมีน้อยหรือมีมาก
มีน้อย
มีน้อยนะ อย่าไปซ้ำในที่เดียวกันนะคะ